เมื่อเอ่ยถึงพระภิกษุสงฆ์ที่น่าเคารพเลื่อมใสของชาวพุทธศาสนิกชนในปัจจุบันนี้ หลายๆท่านก็ต่างมีเหตุผลในการศรัทธาแต่ละองค์แต่ละรูป แต่เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดนนทบุรี จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครนั้น มีพระเกจิอาจารย์อยู่รูปหนึ่งที่น่าเคารพศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ด้วยปฏิปทาศีลาจริยวัตรเคร่งครัด จนมีสาธุชนเล่าลือกันออกไป เป็นเหตุให้มีพุทธศาสนิกชนจากแต่ละจังหวัดเดินทางมานมัสการฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านไม่เว้นแต่ละวัน เนื่องจากเหตุและผลที่แต่ละท่านได้พิจารณาแล้วว่า ท่านเป็นผู้ที่เหมาะสมแก่การเคารพศรัทธา ด้วยเหตุผลนานาประการที่แต่ละท่านได้สัมผัส พระเกจิอาจารย์ท่านนั้นก็คือหลวงพ่อประสิทธิ์ หรือพระครูนนทสิทธิการแห่งวัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นทั้งนักปฏิบัติและนักพัฒนาในรูปเดียวกัน หากท่านจะย้อนเรื่องราวอันเป็นที่มาของหลวงพ่อประสิทธิ์ไปยังชาติภูมิของท่านนั้น ก็จะทราบว่าเหตุใด ท่านจึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของคนทั้งหลาย ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ของบวรพุทธศาสนามาเป็นเวลานาน หลวงพ่อประสิทธิ์หรือพระครูนนทสิทธิการนั้น แต่เดิมท่านเกิดที่คลองหม่ำ ตำบลไทรใหญ่อำเภอบางบัวทอง ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นอำเภอไทรน้อยนั่นเอง โยมบิดาท่านชื่อนายมากโยมมารดาท่านชื่อนางทวีนามสกุลพุ่มย้อย ซึ่งในสมัยนั้นท่านได้ติดตามโยมบิดามารดาไปอยู่ที่คลองมอนตำบลทับยาวอำเภอลาดกระบังจังหวัดกรุงเทพมหานคร ในวัยเยาว์ของท่านได้ช่วยบิดามารดาในการประกอบอาชีพ และได้รับการศึกษาจากโรงเรียนวัดสุทธาโภช ด้วยความอุตสาหะจนกระทั่งท่านจบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 ในขณะที่ท่านเรียนหนังสืออยู่ที่วัดสุทธาโภชนั้น ทำให้ท่านได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระสงฆ์และวัด จึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และเมื่อมีโอกาสท่านจึงได้บวชเรียนเป็นสามเณรที่วัดสุทธาโภชเพื่อศึกษาทางธรรมตามความต้องการที่มีความใฝ่ฝันถึง3 พรรษา แต่ด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาท่านก็ได้ลาสิกขาบทเพื่อออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพ จนกระทั่งอายุของท่านเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเกณฑ์ทหารตามระเบียบของทางราชการ และช่วงนี้เองที่ท่านจำเป็นต้องเข้ารับราชการทหารเนื่องจากจับได้ใบแดง จึงต้องใช้ชีวิตในการรับใช้ประเทศชาติเป็นทหารตามหน้าที่ของชายไทยเป็นระยะเวลา2 ปี และเมื่อท่านปลดประจำการจากการรับราชการทหารแล้วหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เพื่อรับใช้พระพุทธศาสนาต่อไปตามความตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เด็กณพัทธสีมาวัดสุธาโพธิในปีพ.ศ. 2491 อำเภอลาดกระบัง กรุงเทพมหานครโดยมีพระอธิการโทเป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการสังเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระทาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และเมื่อท่านได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ตามความตั้งใจแล้วท่านก็ได้เพียรพยายามศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างตั้งมั่นเพื่อจะได้เข้าใจถึงพระธรรมอย่างถ่องแท้ด้วยเวลาเพียงไม่นานนักท่านก็สามารถสอบนักธรรมชั้นตรีโทเอกได้ในปีพ.ศ. 2493 ซึ่งเป็นเวลาเพียง3 พรรษาจากการอุปสมบทเท่านั้น ในการศึกษาพระปริยัติธรรมเพราะความอุตสาหะและสติปัญญาของท่าน ทำให้ท่านสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและถ่องแท้จากผลทางการศึกษาที่เป็นเลิศนั้นทำให้หลวงพ่อประสิทธิ์ได้รับหน้าที่เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่บวชใหม่ แต่ในระหว่างที่หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมนั้นท่านก็ไม่เคยคิดว่าท่านเรียนสำเร็จแล้วแต่หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านยังคงค้นคว้าศึกษาตำราต่างๆจากตำราสมุดข่อยโบราณของพระอาจารย์ของท่าน และจากจุดนี้เองที่ทำให้หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านมีความรู้ความสามารถในวิชาอื่นๆมากมาย เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อประสิทธิ์หรือพระครูนนทสิทธิการแห่งวัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี จะมีความเป็นมาอย่างไรกันต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านติดตามได้หลังจากพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อประสิทธิ์หรือพระครูนนทสิทธิการเจ้าอาวาสวัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
มามันต้องค่อยเป็น <coughs> มันต้องค่อยๆทำค่อยไป
ไปถึงช่วงที่หลวงพ่อประสิทธิ์
ปีละนิดปีละหน่อย
ท่านได้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม
ทำเรื่อยไป
และท่านก็ได้พบตำราโบราณจากสมุดข่อยของพระอาจารย์ของท่านซึ่งหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านมีความเลื่อมใสในตำราโบราณต่างๆที่ท่านได้พบและท่านได้พยายามศึกษาค้นคว้าตำราเหล่านั้น
ทำพยายามมันปรับ
แต่ด้วยความที่ท่านกลัวว่าตำรานั้นจะชำรุดเสียหายในอนาคต ท่านจึงได้คัดลอกและนำเอาไปถามพระอาจารย์ของท่านว่าตำราที่ท่านคัดลอกมานี้เป็นของใคร จึงได้ความว่าเป็นของพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าๆ เช่นพระอาจารย์เนียมบ้าง ท่านอาจารย์มหาอ่อนบ้าง และยังมีอีกหลายรูป ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพระคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนในอดีต หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านจึงขออนุญาตพระอาจารย์ของท่านในการศึกษาตำราต่างๆเหล่านี้ ซึ่งพระอาจารย์ของท่านก็ไม่ได้ขัดข้อง แต่เพียงบอกคร่าวๆว่า เรียนได้ แต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือว่าได้ผลใดๆหรือเปล่า และยังเล่าให้หลวงพ่อประสิทธิ์ฟังว่า ครั้งหนึ่งเคยมีพระสงฆ์และสามเณรประมาณ10 รูป ที่พยายามจะศึกษา แต่แล้วท้ายที่สุดก็ไม่มีใครสนใจเรียนต่อไป
โยมาพระอาตมาเข้ามาบวชตอนหลัง ก็อยากจะเรียนขึ้นมา ที่อยากจะเรียนเพื่อเจอตำราต่างๆนั้นมีศรัทธาเรียกว่า เลื่อมใส มันมีความอยากเกิดขึ้น ไอเรียนของต่างๆเหล่านี้ด้วยความยาก เมื่อไปถามท่านอาจารย์เสร็จแล้ว ก็อาตมาก็พยายามเรียกว่า ทำตามตำราต่างๆนะ หนึ่งก่อนที่จะเรียน จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานซะก่อน ขอให้เพื่อเกิดนิมิตต่างๆให้เราจะเรียนวิชาเหล่านี้ มันจะเกิดผลหรือไม่ จะเรียนได้หรือไม่ พอดีเพื่อนอนกลางคืน ก็มาเข้าฝันเป็นนิมิต บอกว่าเรียนได้ เพราะของดีเพื่ออยู่ในตัว ไม่เป็นไร อาตมาตื่นขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าจึง ดีใจ เริ่ม ตอนนี้เรียกว่าเริ่มจะเรียน แต่นี้มาคิดว่าอาจารย์ที่วัดนั้น ท่านก็ไม่อยากให้เรียน พวกวิชาคมต่างๆที่วัดนั้นท่านห้าม แม้แต่กลางค่ำกลางคืนเรียกว่านอนดึกหน่อยจุดตะเกียงไว้ทำอะไร ท่านก็เอาเรียกว่าไม้เขวี้ยง ไม่ให้เรียน ตอนนี้การเรียนมันต้องหนีเรียน ต้องหลบ นี่ พอเรียกว่าไอเรากะว่าจะเรียน ตอนนี้ในตำราเขียนเลยว่า จะต้องกินข้าวบูดกับถั่วงา ประมาณ7 วัน แล้วจึงจะเรียนได้ มันติดขัดอยู่ตอนนี้ ตอนเอาระหว่างที่เข้าพรรษาเพราะที่วัดพุทธาโพธินั้นเขามีการทิ้งบาตร ถือว่าไปธุดงค์เหนือเอกานั้นฉันคนเดียว
จากวันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งเข้าพรรษาหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านเคร่งครัดในการปฏิบัติเพื่อหวังที่จะสำเร็จในการเล่าเรียนวิชาทางธรรมต่างๆจากตำราโบราณในอดีตนั้นเวลาเข้าพรรษาพระสงฆ์จะไปทิ้งบาตรตามบ้านของญาติโยมเรียกว่าการธุดงค์หรือการถือเอกาโดยฉันมื้อเดียวในบาตรซึ่งมีเฉพาะที่วัดสุธาโภชซึ่งมีเป็นประจำทุกๆปีหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านก็พยายามที่จะปล่อยวางจากทุกสิ่งไม่ยึดติดกับวัตถุไม่มีความรู้สึกใดๆไม่มีความต้องการใดๆแม้การฉันก็ไม่ยึดถือรสชาติของอาหาร
มีวัด จริงๆยังมี
ในช่วงนั้นท่านฉันเพียงข้าวบูดปนกับถั่วงาเป็นเวลาถึง7 วันและตั้งใจศึกษาวิชาจากตำราโบราณอย่างจริงจัง จนกระทั่งท่านเข้าใจวิชาต่างๆจากตำราอย่างถ่องแท้ นี่แหละครับช่วงหนึ่งของชีวิตในสมณเพศ
ทีละนิดทีละหน่อย
ของหลวงพ่อประสิทธิ์หรือพระครูนนทสิทธิการ
ทำเรื่อยไป ไอ้นี่ยังต้องปรับปรุงไปอีก
เจ้าคณะตำบลไทรน้อยเขต2เจ้าอาวาสวัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
ทำเรื่อยๆก็หายแล้ว
พระเกจิอาจารย์ผู้น่าเคารพเลื่อมใส
ทำเรื่อยๆ
แต่เรื่องราวของท่านยังคงมีให้ติดตามกันได้ต่อไปหลังจากพักกันสักครู่เดียวครับ
ท่านนี้เรียกที่มาถึงนี้ อาจารย์ท่านก็สั่งแล้วสั่งอีก ไว้มาถึงวัด ให้บอกเจ้าที่เจ้าทาง ก่อน แล้วจึงจะอยู่ พอดีลืมไป ถ้าตกกลางคืนนอน ประมาณ 2 ทุ่มจะออกมาทำวัด ออกไปได้แหละถูกลม มันหนาวหมดทั้งตัวสั่นหมดเลย ไม่รู้เป็นเพราะเหตุอะไร จึงจับดูว่าเป็นยังไง จึงรู้ชัดว่าเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ จึงเอาธูปเรียกสามบอกไปสามดอกไปบอก มันก็หายไปทิ้ง แล้วก็อยู่เรื่อยสิ่งต่างๆเหล่านี้ ในตอนนั้นเรียกว่าวัดวารามต่างๆคือกำลังทรุดโทรมขาดการบูรณะ อาตมาก็พยายามเรียกว่า รื้อทีละหลัง รื้อกุฏิก่อนแล้วก็ปลูกใหม่ พอรื้อกุฏิหมด พอรื้อหอฉันปลูกใหม่ แล้วก็มารื้อ ศาลาการประเรียน แล้วก็ปลูกใหม่ พอเสร็จเรียบร้อยรื้อโบสถ์ ก็ปลูกโบสถ์ใหม่ แล้วหอฉันปลูกใหม่ พอดีเพื่อไม่มีเพื่อฌานพสถานเครื่องเมน ก็ทำเมนขึ้น และศาลาสวดศพประมาณแค่2 หลัง
เรื่องราวของหลวงพ่อประสิทธิ์หรือพระครูนนทสิทธิการเจ้าคณะตำบลไทรน้อยเขต2เจ้าอาวาสวัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีพระเกจิอาจารย์ที่น่าสักการะด้วยปฏิปทาและเคร่งครัดในวัตรปฏิบัติ เมื่อสักครู่นี้เราติดตามเรื่องราวของท่านไปถึงช่วงที่ท่านได้ศึกษาตามตำราโบราณอย่างจริงจังจนกระทั่งท่านสามารถศึกษาได้อย่างเข้าใจไปแล้ว แต่ท่านก็ยังคงไม่หยุดการศึกษาวิชาต่างๆต่อไป ท่านได้เพียรพยายามศึกษาบาลีไวยากรณ์ ด้วยความหวังที่จะสามารถศึกษาวิชาอื่นๆต่อไปอีก ท่านจึงได้ย้ายจากวัดสุธาโพธิในปีพ.ศ. 2495 มาอยู่ที่วัดตรีทศเทพกรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาบาลีไวยากรณ์อยู่ถึง4 พรรษาแต่ท่านก็ไม่ได้สอบเรียนเนื่องจากมีมัคคทายกวัดไทรน้อย ได้ไปนิมนต์ให้ท่านมาช่วยที่วัดไทรน้อยเพราะเจ้าอาวาสเดิมนั้นได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้วไม่มีใครดูแลวัดและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่วัดไทรน้อยนั้นชำรุดทรุดโทรมมากถาวรวัตถุต่างๆก็เป็นของเก่าที่เกือบจะใช้งานไม่ได้แล้วแต่หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านก็รับนิมนต์มาดูแลให้ในปีพ.ศ. 2499 ในเดือนกรกฎาคม ก่อนวันเข้าพรรษาเพียง 28 วัน และเมื่อออกพรรษาแล้วหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านก็ต้องรับหน้าที่หนักในการจัดงานฝังลูกนิมิตทั้งที่เป็นพระที่เพิ่งเข้ามาอยู่ที่วัดไทรน้อยนี้ได้ไม่นานแต่ด้วยวิชาความรู้ต่างๆที่ท่านได้เพียรศึกษามาทำให้ท่านสามารถช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนในละแวกนั้นด้วยเหตุผลต่างๆชาวบ้านในแถบนั้นจึงเกิดความศรัทธาในหลวงพ่อประสิทธิ์จนกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและสามารถที่จะทำให้งานฝังลูกนิมิตเป็นไปได้อย่างราบรื่นทั้งที่การเดินทางไปที่วัดไทรน้อยในสมัยก่อนนั้นค่อนข้างยากลำบากเนื่องจากการสัญจรไปมานั้นต้องใช้ทางเรือเพียงอย่างเดียวทางรถยนต์ยังไม่มีแต่ก็ยังคงมีผู้ที่เดินทางไปร่วมงานกันอย่างมากมายจนทำให้ทางวัดมีปัจจัยเหลือพอที่จะสร้างกำแพงโบสถ์ใหม่และเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างถาวรวัตถุต่างๆเรื่อยมาเช่นสร้างหอพระปริยัติธรรมสร้างกุฏิใหม่ขึ้นทีละหลังศาลาการเปรียญและในที่สุดหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านก็พยายามสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นเพื่อทดแทนพระอุโบสถหลังเก่าซึ่งชำรุดทรุดโทรมมากเนื่องจากคานหักจนเกือบจะโค่นลงมา และพระอุโบสถหลังใหม่ก็แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2527 พร้อมกับการสร้างหอฉันขึ้นใหม่อีกหนึ่งหลังจากนั้นท่านก็ทำการขยายเนื้อที่วัดออกไปอีกด้วยแรงศรัทธาของบรรดาศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาท่าน และจากแรงศรัทธาต่างๆที่ทำให้หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านสามารถที่จะสรรสร้างสาธารณประโยชน์ด้วยการสร้างโรงเรียนให้เด็กชาวบ้านในละแวกนั้นได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมปีที่1ถึงปีที่3โดยทางหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านเป็นผู้จัดหาทุนในการก่อสร้างเองทั้งหมดจนกระทั่งแล้วเสร็จในปีพ.ศ.
2535 พร้อมทั้งท่านยังยกให้กระทรวงศึกษาธิการได้รับไปบริหารพร้อมกับที่ดินของโรงเรียนอีก 8 ไร่ ซึ่งทำให้เยาวชนในละแวกนั้นได้รับการศึกษาในระดับมัธยมที่ไม่ต้องเดินทางไปเรียนไกลบ้านนัก แต่ทว่าหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านก็ยังคงไม่หยุดการสร้างสาธารณประโยชน์ ปัจจุบันนี้ท่านยังคงจัดสร้างเมรุและศาลาบำเพ็ญกุศลต่ออีก
ใช่คือเขาเรียกว่าตั้งใจจะทำเรียกว่าเมน มาตรงกลางแล้วก็ศาลาสวดศพหรือศาลาเป็นเพียงการกุศล เอาให้รอบเลย กะเอาให้รอบเลย
อันนี้เริ่มสร้างตั้งเมื่อไหร่ครับเนี่ย อันนี้เมนใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ศาลาบำเพ็ญการกุศล
ศาลา อ๋อครับ
เป็นการกุศลไอ้นู่นศาลาบำเพ็ญการกุศล
ครับ
ไอ้ทางนู้นอีกสองหลัง
อ๋อครับ
ไอ้ข้างหลังอีกสองหลังกำลังต่อเสาเข็มแล้วแต่ยังไม่ได้ต่อกระหม้อ
อ๋อ ครับ
ไอ้นี่ก็ศาลาสำหรับคนพัก ข้างหน้าอีกหลังหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่ต่อเข็มหมดแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่ได้เท
อ๋อ
ช่าง
เริ่มมาตั้งเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เริ่มมาปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว เรามีกำหนดไหมครับว่าจะเสร็จ
ก็มีกำหนดประกาศประมาณให้เสร็จมาศ2540
2540
เดือนธันวาว่าจะฉลอง
โครงการนี้ก็คงจะเสร็จตามเป้าที่หลวงพ่อตั้งใจไว้
ก็คิดกะอย่างนั้น
ครับ
แต่เราก็ต้องมีความพยายามวิริยะทุกขมัจเจติคนล่วงทุกข์ด้วยเพราะความเพียร
แล้วยังมีคิดอะไรที่จะสร้างต่อไหมครับคุณพ่อ
ก็กะว่าต่อไปก็ถ้ามีทุนรอนดีก็จะขยายโรงเรียนไป
ขยายโรงเรียน
ขยายโรงเรียนเรียกว่าไอ้นี่มันยังปลูกไว้ให้ก็ประมาณ18ห้อง
ครับ
มัน3ชั้น
ครับ
ก็จะต้องขยายออกมานี่
ครับ
ขยายออกมา แล้วทางล่างเขาจะทำเป็นที่ ไอ้ศาลาเรียกว่า อเนกประสงค์อะไร
ครับ
สำหรับมีงานต่างๆในบ้านพระครูนั่นก็พอดีเขาจะเรียนเก่าอาตมาไปปลูกให้หมด
ครับ ครับ
บ้านพระครู 3-4 หลังแล้วก็ไอ้ห้อง ให้ห้องประชุมเรียกห้องอาหารได้ไปปลูกไว้ให้ เรียบร้อยเรียบ
แม้ว่าหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านจะมีวัยที่มีอายุมาก แต่ท่านก็ยังคงทำประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์อย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม
ไอ้ทางโน้นเรียกอีกโขนง
ที่หวังให้สังคมอยู่อย่างเป็นสุข
เป็นที่ เรียกว่าการระบานา
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
ที่ทำ
แต่ยังคงตั้งมั่นอยู่ในวัตรปฏิบัติที่เคร่งครัดอันพึงมีของพระภิกษุสงฆ์เป็นตัวอย่างที่น่าเคารพสักการะและน่ายกย่อง
ครับผมก็ขออาราธนาหลวงพ่อนะครับให้ธรรมะกับท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการเปิดบันทึกตำนานอยู่เวลานี้นะครับขออาราธนาครับ
ฉะนั้นคนเราเรียกทุกคนนี้ ที่เกิดมาแล้ว ทุกคนก็หวังเรียกว่าให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทั้งนั้น แต่บางคนเรียกเกิดมาแล้ว ไอ้เรียกว่ามันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ ดังสมเด็จเรียกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า คนเกิดมาในโลกนี้ มันก็มีการแตกต่างซึ่งกันและกัน บางคนเกิดมาเรียกมีโรคมาก บางคนเกิดมามีโรคน้อย เพราะเหตุอะไร คือสุปมานพเรียกทรงถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสด้วยว่า คนที่เกิดมาเรียกว่า ความเป็นไปต่างๆเรียกไม่เหมือนกัน เพราะบุพกรรมต่างๆที่กระทำไว้ในชาติปางก่อนนั้นไม่เหมือนกัน ความเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้น เช่นบางคนเกิดมาเรียกยากจนอนาถาเพราะอะไร ในชาติปางก่อนเรียกไม่เคยทำบุญสุนทาน ไอ้บุญเก่าเรียกไม่มี ฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้ว เราจึงเรียกว่ายากจนอนาถา บางคนมาเกิดมาเรียกว่ามีเงินมีทองเรียกมากมาย เพราะอะไร ชาติปางก่อนก็ให้ทำบุญสุนทานไว้ ไอ้บุญเก่าเรียกตามสนอง ฉะนั้นเรียกสิ่งอะไรต่างๆเราจะทำอะไรก็ตาม ประกอบอาชีพอะไรก็ต่างๆขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงยึดหลักธรรมะ คือสี่ข้อเรียกว่าอิทธิบาททั้งสี่ประการ ประจำจิตใจเรา สิ่งเหล่านั้นเมื่อไม่เหลือบากกว่าแรงก็ย่อมจะสำเร็จ เช่นฉันทะ ฉันทะคือความพอใจในสิ่งที่เรากระทำนั้น วิริยะ ความเพียร จิตตะเอาจิตใจเพื่อจดจ่อในสิ่งเหล่านั้น วิมังสาไกล่กรองพิจารณาให้รอบคอบ เมื่อมีคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ งานเหล่านั้นไม่เหลือบากกว่าแรง ยอมจะสำเร็จสมความปรารถนา
หลวงพ่อยังพัฒนาด้านบุคคลมากหรือเปล่าบุคลากรต่างๆ
คือ ไอ้การที่จะพัฒนาเรียกว่าด้านบุคคล ก็วันพระเรียกว่ามีเทศ แล้วก็เป็นวันสำคัญเช่นวันสมณะก็ เรียกว่าสั่งสอนญาติโยม มาทำบุญแถวในละแวกนี้ เช่นวันเรียกว่าวิสาขะ มาฆะ อาสาฬหะ ประจำปีอันนี้มันก็มีเรียกว่า ก็ทำกันเพื่อตลอดมา ตอนนี้เราจะเอาไปตลอด ว่าชาวบ้านแถวนี้มันเป็นอาชีพ ประกอบเรียกว่าทำไร่ไถนาก็ไม่มีเวลา
พื้นเพเดิมชาวบ้านแถวนี้จะเป็นพวกรามันใช่ไหม
รามันเรียกว่าแถบหนึ่งแถบทางเรียกว่า ตะวันตก
ด้านเหนือ ด้านตะวันตก
และแถบทางนี้เขาเรียกว่า คนไทย
และในโอกาสอันดีนี้
แต่เดี๋ยวนี้เรียกว่า
จึงขอเชิญทุกท่านได้ร่วมกันรับพรอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ไร่ที่ดินเรียกว่าเกิดมีราคา
จากพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม
ก็ขายคนนี้ก็ขาย
หลวงพ่อประสิทธิ์หรือพระครูนนทสิทธิการเจ้าคณะตำบลไทรน้อยเขต
แยกย้ายกันไป ไอ้เจ้าใหม่เรียกเข้ามาดู เนี่ย
2เจ้าอาวาสวัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีไปพร้อมกันทั่วประเทศได้
ประมาณ
ณบัดนี้
คือขึ้นปีใหม่เรียกว่า 2539 ในปีนี้ อาตมาขออำนวยพร ให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ฟังรายการนี้ จงมาสอบได้จตุพรชัยทั้งสี่ประการ คือมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงปราศจากเครียดโรคาพาธใดต่างๆคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งเหล่านั้นไม่เหลือบากกว่าแรง ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา ขอให้แก่ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญเครียดทั่วไปเครียดตลอดเครียดพ.ศ. 2539 เทอญ
สา